สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ใครๆก็อยากถูกลอตเตอรี่อย่างน้อยสักครั้ง เพราะหวังจะได้มีชีวิตสุขสบาย แน่นอนว่ามีคนโชคดีได้เงินหลักล้านจริงๆ แต่ก็รักษาไว้ไม่อยู่ หมดเนื้อหมดตัวไปก็มี ยกเว้นบุคคลเหล่านี้ที่ไม่ได้แค่แต้มบุญดีเท่านั้น ยังฉลาดล้ำโลกจนต้องยกนิ้วให้อีกด้วย แต่ละคนจะใช้สารพัดวิธีแบบไหนบ้าง ฟังแล้วก็อย่าตกใจกันล่ะ ถูกรางวัลด้วยหลักการทางคณิตศาสตร์ จะดีแค่ไหนถ้าคนเราสามารถคว้าโอกาสหนึ่งในล้านที่จะถูกรางวัลได้ติดติดกัน นอกจากความพยายามอย่างหนักและพึ่งดวงแล้ว บางคนก็ใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์สุดล้ำปูเส้นทางสู่ความรวยจริงๆ และไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่มีถึง 4 ครั้ง และสูงสุดถึง 14 ครั้งแบบจุกๆกันไป อย่างกรณีแรกนั้นเป็นหญิงสาวชื่อว่าโจนอากินเนอร์ที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่ถึง 4 ครั้ง รวมเป็นเงินกว่า 600 ล้านบาท ครั้งแรกเป็นเงิน 163 ล้านบาท ครั้งที่ 2 60 ล้านบาท ครั้งที่ 3 อีก 90 ล้านบาท และรางวัลใหญ่ในครั้งสุดท้าย เจเขาก็ฟาดไปสักกองฉลากแทบจะปิดทำการชั่วคราวถึง 103 ล้านบาท ด้วยความบังเอิญที่บ่อยเกินไปทำให้บางคนตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นเพราะเธอเป็นอาจารย์สาขาคณิตศาสตร์ที่จบปริญญาเอกด้านสถิติ จากมหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดเลยใช้ทฤษฎีบางอย่างจนถูกแจ็คพอตแน่ๆ แม้เจ้าตัวจะไม่ออกมาอธิบายอะไรสักคำแต่ทางรัฐบาลเท็กซัสนั่งยันนอนยันว่าไม่มีการแทรกแซงหรือล็อกเลขรางวัลแน่นอน นั่นหมายความว่าทั้งหมดที่ได้ไปเป็นฝีมือและโชคของเธอล้วนๆ ส่วนอีกคนที่ต้องบอกว่าเทพและเจ๋งโคตรๆอย่างสเตฟานแมนเดลก็ไม่ยอมน้อยหน้าเพราะเขาถูกมากถึง 14 ครั้ง โดยใช้วิธีการอ่านหนังสือคณิตศาสตร์ที่ห้องสมุดหลายเล่ม จนได้สูตรลับในการซื้อลอตเตอรี่ครั้งเดียวปัง การันตีได้ว่าอาจจะได้ทั้งรางวัลที่ 1 หรือ 2 ไปจนถึงเล็กๆน้อยๆอีกพันกว่ารางวัล นอกจากนี้เขายังใจเย็น และรอให้รางวัลแจ็คพอตมีมูลค่าสูงขึ้นถึง 348 ล้านบาท เพื่อให้มีกำไรสูงขึ้นจากจำนวนตั๋วที่เขาได้ลงทุนไป ก่อนตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่ชุดนั้นอีกด้วย ฉลาดล้ำแบบไม่รอส้มหล่นแบบนี้ขอปรบมือดังๆ ให้พวกพี่กันไปเลยค่ะ ผู้โชคดีปิดบังใบหน้าตอนขึ้นรับรางวัล การที่มีคนถูกรางวัลแจ็คพอตถือเป็นข่าวใหญ่ระดับชาติ และตามธรรมเนียมก็ต้องมีการโชว์หน้าตาของผู้โชคดีกันหน่อย เพื่อให้รู้ว่ามันมีคนถูกจริงๆนะยู ซึ่งทางกองฉลากได้พื้นที่สื่อไปไม่เท่าไร แต่คนถูกรางวัลนี่สิ จากเดิมพ่อแม่พี่น้องไม่ครบ วันนี้เด่นญาติเยอะขึ้นมาเฉยๆ เลยทำให้บุคคลเหล่านี้หัวใส ขอรับเงินล้านแบบปิดบังตัวตนกันหน่อยดีกว่า ตัวอย่างเช่นในปี 2018 หญิงสาวชาวจาเมกาคนนี้ถูกรางวัลใหญ่กว่า 42 ล้านบาท ซึ่งเจเขาก็กลัวคนไม่รู้จักโผล่มาเช่นกัน จึงเลือกที่จะสวมหน้ากากอีโมจิเข้ารับรางวัล ถึงแม้มันจะดูเหมือนเอาฮาแต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนกลับบอกว่าสิ่งที่เธอทำน่ะ ถูกแล้ว พอไม่รู้ตัวตนแล้วอาชญากรก็ตามเป้าหมายไม่ถูก เอาเป็นว่าปลอดภัยหายห่วง แต่พอปีถัดมา ชายชาวจาเมกาคนหนึ่งก็ขอเอาบ้าง แต่รอบนี้ไม่น่ารักเท่าไหร่ เพราะเขาเล่นสวมหน้ากาก The Scream เข้ามารับรางวัลเงิน 36 ล้านบาท ทำเอากองฉลากถึงกับตกตะลึง และสร้างความขบขันไม่น้อย นอกจากนี้เพื่อเป็นการปกปิดอัตลักษณ์ขั้นสุด พี่เขายังสวมถุงมือมาสมิดชิด ราวกับป้องกันไม่ให้ลายนิ้วมือติดบนแผ่นป้าย จนนำไปสู่การหาตัวตนของเขาเลยล่ะสองเคสแรกก็ว่าน่าทึ่งแล้วนะ แต่พี่จีนเราก็ใช่ย่อย เพราะทางกองฉลากเขาเตรียมชุด costume เอาไว้ผู้โชคดีด้วย อย่างเช่นในปี 2016 ชายคนหนึ่งได้สวมชุดมาสคอตแบบเต็มตัว แปลงร่างเป็นเจ้าลิงน้อย มาเพื่อรับรางวัล ไม่เว้นแม้แต่ตัวการ์ตูนสุดฮิตอย่างมิกกี้เมาส์ เบแม็กซ์ก็ยังมีโผล่ออกมาสร้างสีสัน แต่ชุดที่น่าจดจำที่สุดคงจะเป็นชุดเจ้าหมีสีเหลือง ที่หน้าตาออกไปทางเสือ ซึ่งผู้สวมนั้นเป็นชายนิรนามคนหนึ่ง เข้ามารับรางวัลมูลค่าสูงถึง 2,400 ล้านบาท เมื่อปี 2014 ส่วนเคล็ดลับความสำเร็จนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาทุ่มเงินให้กับลอตเตอรี่ ปีละกว่าแสนบาท นานถึง 2 ปี เรียกได้ว่าความพยายามเก่งไม่พอ ยังฉลาดเป็นกรดอีก จะครบเครื่องไปไหนคะคุณพี่ รอยกิฟนี่ เวลาถูกรางวัลใหญ่ทั้งที ภาพในหัวหลายคนคงเป็นอะไรหรูหรา ไม่ก็ของที่อยากได้อยากมีมานานแล้ว แต่สำหรับรอยกิฟนี่ ผู้ถูกรางวัลแจ็คพ็อตมูลค่ากว่า 300 ล้านบาท จากสลากของเมืองกิมสบี้เป็นคนแรก ในปี 1998 เขาหัวใสกว่านั้น โดยนำเงินรางวัลที่ได้ ไปเติมเต็มความสุขให้ครอบครัว ด้วยการกว้านซื้อบ้านรวม 14 หลัง ก่อนจะหันมาจับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และบ้านเหล่านั้นได้สร้างมูลค่ามหาศาลให้กับเขาในเวลาต่อมา นอกจากนี้รอยยังได้สร้างบ้านในฝันของเขาขึ้นบนพื้นที่กว่า 100,000 ตารางเมตร พร้อมพื้นที่ใช้สอยครบครัน ทั้งยิม ห้องซาวน่า ห้องดูหนัง ห้องเล่นเกมที่มีทั้งบาร์และโต๊ะสนุกเกอร์ ไม่เพียงเท่านั้นยังมีทะเลสาบส่วนตัวอีกด้วย แต่จุดขายของบ้านคงต้องยกให้กับสระว่ายน้ำที่ปูกระเบื้อง เพื่อเป็นการฉลองการถูกรางวัลของเขา ทั้งชื่อจำนวนเงินรางวัล เลขลอตเตอรี่ และวันที่เขาถูกรางวัล ปรากฏให้เห็นเป็นที่ระลึก แต่ดูเหมือนการทำธุรกิจจะเป็นอะไรที่เขาชอบ เพราะหลังจาก 14 ปีผ่านไป รอยได้ต่อยอดไปทำธุรกิจเกี่ยวกับเมทัลชีตซึ่งเป็นงานเก่าที่เคยทำก่อนที่จะถูกรางวัล เลยทำให้จำนวนเงินที่เยอะอยู่แล้ว ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นไปอีก แม้จะรวยแล้ว เจ้าตัวก็ไม่เก็บเอาไว้คนเดียว และยังนำเงินไปบริจาคให้กับการกุศลเป็นประจำอีกด้วย ฉลาดใช้เงินไม่พอ ยังใจดีอีก ก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ริชาร์ด ลัสติก ชายผู้ถูกขนานนามว่าราชาแห่งลอตเตอรี่ อย่างริชาร์ด ลัสติก ไม่ได้ถูกแค่ครั้งหรือสองครั้ง แต่เขาพกดวงมาเต็มเปี่ยม จนชนะรางวัลมูลค่ากว่า 30 ล้านบาทถึง 7 ครั้งด้วยกัน ซึ่งการได้แจ็คพอตของเขาไม่ได้มีแค่โชคช่วย แต่ต้องมีกลยุทธ์ที่เหมาะสม เพื่อเพิ่มโอกาสในการเป็นมหาเศรษฐีด้วย โดยใช้วิธีง่ายๆ ด้วยการซื้อหลายใบ ห้ามเลือกแบบที่เลขเรียงกัน หรือลงท้ายด้วยเลขเดียวกัน เพราะจะทำให้โอกาสถูกรางวัลลดลง ให้ลองมองเลขที่หลายคนไม่ค่อยสนใจ จะช่วยลดคู่แข่งลงได้ ซึ่งทริคเหล่านี้ริชาร์ดได้เขียนลงในหนังสือของเขาเอาไว้ด้วยนะ ถ้าใครสนใจลองหามาอ่านกันได้ อ๋อ นอกจากนี้เขายังได้สร้างซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Lottery Maximizer หรือโปรแกรมการคาดเดาตัวเลขลอตเตอรี่ขึ้นมาด้วย แต่สิ่งสำคัญที่ริชาร์ดมักฝากไว้ให้นักเสี่ยงโชคหลังการสัมภาษณ์คือ ทุกหมายเลขมีโอกาสถูกเท่าๆกัน ไม่มีโปรแกรมใดในโลกคาดเดาเลขได้ถูกเป๊ะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ การเพิ่มโอกาสเข้าใกล้แจ็คพอตเท่านั้น เรียกได้ว่าฉลาดอย่างมีชั้นเชิงเลยจริงๆ แบรด ดุก หนุ่มคนนี้ก็เป็นอีกคนที่ชื่นชอบการซื้อลอตเตอรี่เป็นประจำ และมักได้รางวัลเล็กๆ น้อยๆ ประมาณ 15,000 ถึง 30,000 บาทเท่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่งโชคช่วยทำให้เขาได้รางวัลแจ็คพอตในปี 2005 จากลอตเตอรี่ Powerball มูลค่า 6,600 ล้านบาท แต่แทนที่จะเอาไปใช้จ่ายกับสิ่งที่อยากได้ทันที เขากลับมีความคิดว่าจะแปลงเงินรางวัลจำนวนนั้นให้ขึ้นไปจนถึง 30,000 ล้านบาทให้ได้ภายใน 15 ปี คิดกันใหญ่สุดๆ ก่อนหน้าที่จะไปถึงขั้นนั้น เศรษฐีแบรดยังคงทำงานที่โกยิมต่อถึง 2 ปีครึ่ง จนกระทั่งปี 2008 เขาได้โอกาสต่อยอดลงทุนให้กับธุรกิจบริการ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพ Synergy Fitness Group รวมถึงอื่นๆ อีกมากมาย นอกจากด้านธุรกิจแล้ว แบรดยังได้ลงทุนให้กับมูลนิธิของครอบครัวด้วย ส่วนอีกเป้าหมายของการเป็นเศรษฐี 30,000 ล้านบาทนั้น ได้ข่าวว่าตั้งขึ้นเพื่อนำมาช่วยเหลือผู้คน ดังเช่นการก่อตั้งมูลนิธินั่นเอง เอลัวอิสเฮิร์ต ถ้ามีโอกาสถูกรางวัลตั้งแต่อายุ 19 ปี ทุกคนคิดว่าจะเอาไปทำอะไรกันบ้างคะ เราคงนำไปช็อปแหลกแจกกระจายใช่ไหมล่ะ หากเป็นเอลัวอิสเฮิร์ตผู้โชคดีได้เงินรางวัลสูงถึง 53 ล้านบาท ในปี 2011 เธอไปได้ไกลกว่าคำว่าเศรษฐีนีแน่นอน เพราะนอกจากจะยังคงทำงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนเดิมแล้ว ยังนำเงินที่ได้ไปต่อยอดจนมันงอกเงยด้วย ซึ่งหลังจากได้รับเงินในวันปีใหม่ครั้งนั้น เธอได้ตอบแทนครอบครัวก่อน ด้วยการจัดงานฉลองให้กับแม่และน้องสาว เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ว่านี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก ที่เธอสามารถทำสิ่งดีๆ ให้ครอบครัวได้ด้วยอายุเพียงเท่านี้ และเงินรางวัลที่ได้มายังช่วยเธอสร้างครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น ร่วมกับเดวิดผู้เป็นสามีในเวลาต่อมาอีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้น ในช่วงเวลาที่ว่างจากงานประจำ เอลัวอิสยังนำเงินรางวัลที่มีอยู่ ไปลงทุนกับธุรกิจด้านความงามบนมือถือ อีกส่วนเดวิดก็นำไปลงทุนสร้างบริษัทของเล่นออนไลน์ นับเป็นการต่อยอดธุรกิจและความฝันจากความโชคดีได้อย่างชาญฉลาดมาก ช่างน่าเอาเป็นตัวอย่างจริงๆค่ะ เจสัน ฟราย ชายชาวฟลอริดาผู้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีคนนี้ อดีตเคยรับบทหนักต้องทำงานถึง 3 อย่างเพื่อเลี้ยงชีพ จนวันหนึ่งเขาเกิดอยากซื้อลอตเตอรี่ขึ้นมา และพระเจ้าก็เข้าข้างทำให้เจ้าตัวถูกรางวัลใหญ่ มูลค่าถึง 1,400 ล้านบาท หลังได้เงินก้อนใหญ่มา แน่นอนว่าผู้ชายอย่างเจสันก็ต้องเอาไปซื้อพวกสิ่งของหรูหราอย่างรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ เรือ และบ้าน แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่นๆ คือการแบ่งเงินอีกส่วนหนึ่งไปลงทุน ซื้อกิจการสนามกอล์ฟถึง 2 แห่ง สร้างรายได้ให้เขาถึงปีละ 10 ล้านบาท ต่อมาเขายังเอาเงินไปลงทุนในธุรกิจร้านค้าจำหน่ายแบตเตอรี่ และอุปกรณ์ไฟฟ้า ชื่อว่าแบตเตอรี่พลัส ซึ่งมีการแตกแฟรนไชส์ไปอีกอย่างน้อย 3 สาขา และทำยอดขายมากกว่า 30 ล้านบาทต่อปี ส่วนเคล็ดลับการถูกรางวัลของเขานั้น บอกตามตรงว่ามาจากโชคจริง ๆ ในขณะที่ความสำเร็จด้านธุรกิจนั้น มาจากการสำรวจตลาดให้ดี รับฟังผู้อื่นว่าสินค้าแบบไหนเป็นที่ต้องการ พร้อมปรับตัวตลอดเวลา และลงทุนอย่างระมัดระวัง จึงทำให้เจสันประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ โจบี เชื่อว่าต้องมีหลายคนชอบซื้อลอตเตอรี่เลขเดิมๆ เพราะหวังว่ามันต้องถูกสักงวดเต็มไปหมด แต่คนที่จะถูกนั้นต้องโชคดีมากๆ หนึ่งในนั้นก็คือโจบีที่รักเดียวใจเดียวกับเลขตัวเก่งมาตลอด 30 ปี จนในที่สุดวันของเขาก็มาถึงถูกแจ็คพอตใหญ่เข้าเต็มๆตั้ง2รางวัล โดยเรื่องก็เริ่มต้นจากโจซื้อลอตเตอรี่ในวันที่ 25 มีนาคม ที่ร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งในช่วงเช้า และซื้ออีกใบที่ Love and Drug ในช่วงเย็น โดยทั้งสองใบเป็นเลขเดียวกันเป๊ะ พอถึงวันประกาศก็ดีใจจนตัวลอย เพราะเลขรางวัลใหญ่ 30 ล้านบาทที่ออกในวันนั้น คือเลขที่เขาชอบซื้อ เท่ากับว่าโจได้รางวัล2เท่า รวม 60 ล้านบาทในวันเดียว แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้ผู้ถูกรางวัลของกองสลากโคโลราโด ที่ประสงค์ขึ้นเงินรางวัลจะต้องรับแบบไร้การสัมผัสหรือทางไปรษณีย์เขาเลยต้องไปรับแบบ drive thru แทน และไม่ลืมถ่ายภาพคู่กับเช็ครับเงินขนาดใหญ่ แทนพิธีมอบเงินรางวัลแบบที่ทำกันในสถานการณ์ปกติด้วย นี่เลยนะ รางวัลของคนรักเดียวใจเดียวมาตลอด ยินดีด้วยนะคะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ